ครั้งแรกที่เป็นคือสิบกว่าปีที่แล้วสามปีที่แล้ว
อืม
อาการมันเยอะขึ้นฉีดน้ำเลี้ยงเข่า
อืม อืม
ฉีดไปสองครั้ง
อืม
ก็ไม่ดีขึ้นไม่ดีขึ้นก็ไปฝังเข็ม
อืม อืม
ฝังเข็มจีนนะคะแล้วก็มีการปล่อยเลือดที่ใต้ข้อพับก็เสร็จแล้วลมยาอะไรก็ทำมาทุกอย่าง
ครับ อา ครับ โอ้โฮ สารพัดอย่าง
สุดท้ายก็ไปทำฉีดอะไรคะ
อืม เกล็ดเลือดเข้ม
เกล็ดเลือดเข้มข้นผสมรกเด็กตอนนั้นมันเป็นเยอะไม่รู้จะไปไหนแล้วก็เลยติดต่อไปก็ก็เลยทำหกครั้งโดนไปสี่หมื่นห้า
ครับ ยังไงก็เอา สี่หมื่นห้าพัน นี่ต่อยัง นี่ลดราคายัง
ลดลดแล้วค่ะเพราะว่าจากหกหมื่นกว่าบาทเกือบหกหมื่นเก้าหรือประมาณนี้ค่ะก็ยังเหมือนเดิมก็เลย
จากเท่าไรอะ? อืม อืม เหมือนเดิมเนาะ สวัสดีครับคุณป้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็ได้รับเกียรติคนไข้เข้ามาปรึกษาเราเหมือนเดิมครับ เรื่องเจ็บเข่านะครับ ที่มาหาคนไข้มาหาเยอะเลย
ค่ะ
แล้วทีนี้ยังไงไปเจอของผมถึงมาหากันเนี่ย
ไปดูใน YouTube ค่ะเพราะว่าเข่าเสื่อมก็ขึ้นคุณหมอมาแต่ก็มีคุณหมอหลายปิตินะแต่ว่าอันนี้เราก็ไปดูดูทีนี้ก็ไปดูไปเปิดดูแต่ละปิติว่าอะไรยังไง
ครับ อือ ๆ อือฮึ อือฮึ ครับ
ไปดูตามคอมเมนต์นะคะว่าแต่ละคนเขาพูดว่าอะไรอะไรเงี้ย
ครับ ครับๆ
แล้วก็เนี่ยค่ะ
ก็เลยศึกษาพอเข้าใจว่า อ๋อ ที่มันใช้มันคนละแบบกัน
ก็ลอง ใช่คนละแบบ
เนาะ นะ อันนี้คือที่เราใช้เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นหลอด สอง ชั้น
อืม
เหมือนที่คุณป้าเข้าใจนะ
ใช่
นะครับ แล้วก็เราก็สกัดมาแล้วก็เดี๋ยวจะเอาเฉพาะเนี่ยชั้นบนตัวเนี้ยที่เป็นเกล็ดเลือดเนี่ยมาฉีดให้นะครับ ที่เรารักษาเนี่ยเราก็จะบอกคนไข้ว่าที่เราฉีดไปเนี่ยเพื่อให้อาการที่เขาเจ็บหรือปวดเนี่ยให้เขาอยู่สบายขึ้น เพื่อที่ว่าเขาจะได้ต่อเนื่องด้วยการรับประทานยาเป็นกลุ่มยาบำรุง ไม่เคยจะบอกคนไข้เลยว่าข้อที่มันเสื่อมสภาพไปแล้วเนี่ยรักษาด้วยวิธีขั้นนวัตกรรมระดับไหนจะกลับมาให้หายเสื่อมเป็นไปไม่ได้ แต่เพียงแต่ว่าให้เขาสามารถใช้หัวเข่าของเขาที่มันเสื่อมสภาพอยู่เนี่ยได้อย่างดีไม่ทุกข์ทรมานมาก จนสุดท้ายจนถึงวันหนึ่งในอนาคตหากเขาไม่พอใจในที่เขาเป็นก็ค่อยมาปรึกษากันว่าจะมีขั้นตอนไหนบ้างเช่นการผ่าตัดหรือยังไง อันนี้ต้องต้องพูดในหลักของความจริง
ค่ะ
จะไปพูดขายฝันมันเป็นไปไม่ได้ ซึ่งคนไข้ก็เข้าใจวัตถุประสงค์ของเรา
ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยววันนี้พอดีเดี๋ยวผมมีตัวอย่างคนไข้มาอ่าคุณป้าเชิญหน่อยครับ นี่คนนี้มาเลย
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ นี่คนนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คนนี้นะพอดีเขามา follow up พอดี ได้ถามเลย
อืม
เป็นไงบ้างฉีดไปกี่ครั้งแล้ว
ฉีดไปสองครั้งแล้วค่ะ
สองครั้งโอเคไหม
ค่ะ โอเคค่ะ
สองครั้งเนาะเนี่ยคนนี้ก็มาด้วยเรื่องเจ็บเข่าเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ตอนมาครั้งแรกนี่เดินกระเพกเลยไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตั้งใจมาฉีดอันนี้เหมือนกันไหม
ใช่ค่ะ ตั้งใจมาฉีดเลย
ตั้งใจมาเลยใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยพอไปสองครั้งปุ๊บวันนี้เข้ามาหน้าตาเขา happy มากเลย
<laughs> ก็ดูจาก
นะ
YouTube เนี่ยแหละค่ะ
YouTube เหมือนกันเลยนะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวดูให้นะ เอาให้ดีเหมือนกันเลย
ค่ะ ค่ะ
โอเค ทั้งคู่ขอบคุณมาก ขอบคุณมากสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ